ครับวันนี้ตำส้มแซ่บๆตำส้มกุ้งนะครับนี่ครับ
น้ำหอนลวกเอาค่ะเออหมอกสะดุ้งเนี่ยนายหมอกสะดุ้งขอห้องกู้สะดุ้ง
แซ่บนัวครัวพี่หมอแน่นอนครับ
อย่าไปเถอะเอาเนี่ย
แซ่บนัวแน่นอนครับพี่น้องส้มตำบ้านพี่หมอยืนหนึ่งครับผม กุ้งลวกนิดหน่อยลวกให้สะดุ้งให้เนื้อขาวนะ
ว่าหมู หมูหมูย้ออยู่ในอันแมงอ่ะบุญเลย
แล้วก็มีอ่า ปูดองปูนาดองนี่ครับ แล้วก็ใส่มะกอกด้วยนะครับพี่น้องวันนี้
ครับ
แซ่บแน่นอน confirm ครับนี่ครับพี่น้องส้มตำใส่มะกอก
ก็
ไม่มีที่ไหนนะมีที่นี่แหละ เพราะว่าวันนี้ที่นี่ตำ
แบบนี้สวกติดที่เลยนะ
นี่ครับนัวๆเลยครับ
ลุกใส่มา โอ้เนาะ
ส้มตำมะกอกครับผมแซ่บนัวแน่นอน confirm แล้วก็เราก็จะใส่กุ้งโปะไป
อะไรนะคะ
อย่าลืมถั่วดินนะ
ได้ตอนนี้ กินข้าวขี้ มาตีหรอกน้ำลายใหญ่หรอก